นางฟ้าไทยไว้ทีเด็กกินกินสุราหมู่เฮาเฝ้ามาละนาหาดหมอลำเอาตำตำตำนะตำตำจอกจนวินแกงสาวไว้ทินละเด้าดินที่ดิน
เออ
ง่าย
เฮ้ย ความพิเศษของไวคีนหน้าห้าเนี่ยอ่ะพี่บัว มีอะไรพิเศษกว่าทุกๆผลงานเพลงที่ออกมา
ความพิเศษก็จะมีตรงที่กรลำ
เออ
เป็นเป็นกรที่แบบว่า เป็นกรที่บัวไม่เคยร้องแล้วก็หาฟังยากเป็นทำนองโบราณ
พี่น้องปล่อยแล้วล่าสุดในท็อปไลน์ของห้องนะฮะกับบัวฟ้าใสท็อปไลน์ไว้ที่หน้าฮ้านสวัสดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ที่หน้าฮ้านตอนห้องสัมผัสอยู่หลังฮ้านได้ดิ
สวัสดีค่ะ หน้าฮ้านหน้าฮ้านจริงๆเลย
เออเออเออยังไงกับผลงานเพลงล่าสุดกับผลงานเพลงที่ชื่อว่า
ไว้ที่หน้าฮ้านจ้า
อ่า
แล้ว
ที่มาที่ไปของการนำผลงานเพลงเดี่ยวมานำเสนอเป็นยังไง
ก็บอกว่ามอบให้กับแฟนๆที่ เด้งเด้าอยู่หน้าเวที
อ่า
ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าวัยรุ่น
อ่า
สาวประเภทสองอุ้ยหลากหลายก็เลยมีคอนเซปต์ผลงานนี้ขึ้นมาผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล้วน่าจะน่าจะเหมาะกับบัว
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
คือใช้ไว้กี่ท่านให้เป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองแล้วก็เรียบเรียงดนตรี
อาจารย์สิริมงคลนะคะแล้วก็เรียบเรียงเสียงประสานอาจารย์ตูนน้อย
ครับ อ่า
จ้ะ
ความพิเศษของไวคีนหน้าฮ้านเนี่ยอ่ะพี่บัว มีอะไรพิเศษกว่าทุกๆผลงานเพลงที่ออกมา
ความพิเศษก็จะมีตรงที่กรลำ
เออ
เป็นเป็นกรที่แบบว่า เป็นกรที่บัวไม่เคยร้องแล้วก็หาฟังยากเป็นทำนองโบราณตอนที่อาจารย์สิริท่านควบคุมดูแลท่านบอกว่าอะไรนะเป็นแนวกลสี่สังวาสเราก็ไม่รู้จักเนาะ
อ่า อ่า
รุ่นรุ่นเราจะไม่รู้จัก
เออ
แต่มันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงตรงนี้แหละทำให้แบบว่าน่าจะเป็นความแปลกของเพลงนี้
อ่า
จ้ะ
คือเป็นความแปลกเป็นความใหม่ที่ในเท่าไหร่ของเรากับพี่บัวด้วย
ใช่ใช่ก็แบบบัวด้วยก็แปลกเหมือนกัน
เออ ไอ้อย่างนี้เอาสักท่อนเอาสักท่อนหนึ่งที่พี่บัวยังไงดีสักท่อนมา
เอาตอนรับเหรอเอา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 ตอนเพลงดีกว่า
เอาตอนเพลงเอาตอนเพลงอ่ะเพราะว่าเราได้ฟังในท็อปไลน์ทีวีแล้วแต่อยากฟังสดๆวันนี้เออ
จ้ะ นางฟ้าไทยไว้ทีเด็กกินกินสุราหมู่เฮาเฝ้ามาละนาหาดหมอลำเอาตำตำตำนะตำตำจอกจนวินแกงสาวไว้ทินละเด้าดินที่ดิน
เออ
ง่าย
เฮ้ย
เต็มเต็มต้อง
ท็อปไลน์ทีวี
ได้ค่ะ
แล้วก็ในท็อปไลน์มิวสิกออฟฟิเชียลนะครับผมที่นี่ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานเพลงของพี่บัวนะฮะฝากช่องทางในการแบบ
จ้า
ส่วนตรงส่วนตัวยังไงที่ไหนได้บ้าง
ค่ะก็เฟซบุ๊กง่ายๆพิมพ์ภาษาไทยว่าบัวฟ้าใสท็อปไลน์นะจ๊ะแล้วก็เข้าไปชมทางช่องท็อปไลน์ได้นะคะ
อ่า เออเอาไว้คิดนะฮะนะฮะตอนนี้กำลังปล่อยปล่อยใจเจ้าหนุ่ยเลยนะกี่วันแล้ว
น่าจะสี่วันวันนี้
เออวันที่เราสัมภาษณ์สี่วันนะแต่ว่าข่าวนี้น่าจะออกอาทิตย์อาทิตย์หน้าเออแต่เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวหนุ่มเสืออัปเดตให้ดูว่ายอดวิวยอดดูมันเป็นแค่ไหนละ
จ้า โอ้ตอนนี้ ในระหว่างตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้สี่วันเพิ่มมาก
เออ
ไหลปุ๊บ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 ไม่น่าเชื่อนะตอนแรกรู้สึกว่าเงียบแต่พอมาดู
เออ เออ
อันนี้ฮอดถึงแสนแล้วเด้เฮ้ย
อุ้ยแสนแตกแล้วเอาละต่อไปพี่น้องครับ
อ๋อแสนแตกแสนแตก
ว่าร้านจะแตกหรือเปล่ากับผลงานเพลงเวทีหน้าห้างนะฮะ
เออใช่ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับผมไอ้ที่อยากติดตามงานอ่ะติดต่องานอะไรยังไง
ก็ติดตามช่องติดต่อหาช่องท็อปไลน์เลยตามเบอร์โทร
เออศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเก้านะฮะคุณพ่อดุยชัยรับสายได้เลยหรือว่าจะติดต่อผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของพี่บัวก็ได้
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
นะครับผมเอาฝากได้เรากันนะพี่น้องสำหรับวัยทีนหน้าห้างนะฮะผลงานเพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกจากพี่บัวจ้า
หน้า ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ